สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้มาหาพี่จอนนี่ครับผม
โอ้มา Audition
ครับเห็นข่าวเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้ครับเอาคือคือไหมเดี๋ยวผมสิพาไปหาครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่าเรากำลังเฮ็ดห้องอัดอยู่ตกแต่งภายในอยู่ครับ
เคยมาด้วยกัน
มาแต่ไสครับไอ้
มาแต่มุกดาหารครับ
โอ้มาจากมุกดาหาร
ออกมาแต่สิบเอ็ดโมงล่ะ
อืม เดี๋ยว ไอ้ครับมีคนมา Audition เพลงครับผม
พี่จอนนี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งนั่งขาอยู่ฮะ
ครับ
มานั่งขาทั้งเพจ นั่งถาม
ครับผม
ไปใส่
มาแต่มุกดาหารครับผม
มุกดาหารเอาไหมนั่น
นี่
มุกดาหาร
ครับ
มาหอดโดนระบบเนี่ย
เมื่อกี้นะครับ
เมื่อกี้นี่
ครับ
สิบอก Audition มันวะ
ครับ
เอาไอ้ให้โอกาสนะก็ได้ว่าได้ผ่านบ่ผ่านสิเขารอบบ่เขารอบอยู่ที่ เอฟ ซี ไอ เพิ่นตัดสินเด้อ
ครับผม
อ่าให้โอกาสน้องๆทุกคนนั่นแหละไป คิดว่าเจ้าของมีของมีความสามารถ
ครับ
อ่าไปเขามาทางไหนมาให้ขออนุญาตใส่ห้องนะ อืม อ่ะให้น้อง มาเข้ามาน้องละ
ครับผม
อ่าครับ วันนี้ก็มีมาอีกหนึ่งท่านนะฮะก็ถือว่าเวทีบ้านๆค้นหาช้างเผือก เดี๋ยวครับนึงครับสายกัน ฮัลโหล เอ่อเหตุเกิดอยู่เหตุมันเหตุเกิดอยู่ไสก่อนนะ เออโอ้ อ่าเดี๋ยว เอานั่ง ให้สัมภาษณ์ก่อน อ่า อ่ะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Johnny มือปราบอินดี้ครับกับบนเส้นทางของความฝันของน้องๆที่ผมอยากจะให้โอกาสกับหลายๆคน เพราะแต่ละวันทักมาหาผมเป็นพันๆข้อความนะฮะผมขอต้องการคนที่มีความตั้งใจความมุ่งมั่น ที่มีความฝันและผมก็ไม่สามารถที่จะมาตัดสินพวกเขาแต่พร้อมที่จะลงทุนให้พร้อมที่ให้โอกาสสำหรับคนที่ผ่านการคัดเลือก ผ่านการเข้ารอบและผ่านการได้รับ ชนะการได้รับชัยชนะนะครับกับเส้นทางเข้าสู่ การทำงานร่วมกับ Johnny Music นะครับ กล้องไหนมามุมดีๆงามๆ นะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่ง เป็น JN สอง นะครับสีเขามาลองเพลงมา Audition นะครับผ่านไม่ผ่านต่อจากนี้ไปนะ ยูที
ครับ
เอฟ ซี ไอจอนนี่ที่เพิ่นเบิงโซเชียลของไอนะว่าโตสิได้รับโอกาสได้รับการคัดเลือกกับการพิจารณาบอจะต้องแข่งขันอีกหลายชีวิตที่กำลังจะเดินทางเข้ามาและที่เดินทางเข้ามาแล้วนะทีมงานของพี่แอดมินของพี่จะเข้าไปไล่ตรวจสอบว่าใครมีได้รับกระแสผลโหวตได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี มานะครับสำหรับซื้อหยัง
ซื้ออ๋อยครับ
ซื้ออ๋อยเป็นชาวจังหวัด
ครับ มุกดาหารครับ
อายุ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าอายุสามสิบห้าแล้วเนาะมือนี้สิมาในเพลงหยัง
ครับ
มาเล่นดีเอากีตาร์มานำบ่กีตาร์
บ่
ปกติเล่นกีตาร์เป็นบ่
บ่เป็นครับเป็นนักร้องอย่างเดียวครับครับก็เลยผมก็เลยเตรียมเอ่อ
เป็นนักร้องอย่างเดียว
backing track มานะครับ
เตรียม backing track มาเอ่อสิมาร้องเพลง
ครับ
อ่าเอาบ่เป็นหยังเตรียม
กะ
backing track ก็ถือว่ามีความพร้อมนิดหน่อยอ่าเป็น backing track มาโดยตัวเอง
ครับ
นะสิมาร้องเพลงมา cover เพลง อ่า โตก็ต้องเข้าใจนะน้องเนาะว่า ทุกเส้นทางมันมีการแข่งขันเหมือนกับชีวิตของพี่จอนนี่
ครับ
กว่าที่ไอจะมายืนจุดนี้ไอก็แข่งขันมามากมาย แข่งขันตั้งแต่เริ่มต้นรับการสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนตำรวจไอก็แข่งขันเป็นหมื่นคนเอาร้อยเจ็ดสิบห้าคนกว่าที่พี่จะมาเป็นตำรวจแข่งขันของชีวิตแข่งขันของการต่อสู้แข่งขันของธุรกิจแข่งขันทุกอย่าง มันมันไม่มีอะไรเรื่องราวอะไรต่างๆที่ได้มาง่ายๆหรอกนะแต่น้องยังมีโอกาสดีๆที่ได้ยืนบนเส้นเข้ามาสู่เส้นทาง ได้รับโอกาสแต่ต่อจากนี้ไปก็อยู่ที่ความสามารถ ของน้องๆของน้องเอง
ครับ
นะว่าจะมีจะได้รับโอกาสจากแฟนคลับพี่จอนนี่หรือไม่อ่ะเตรียมผลงานเพลงเลย สีลองเพลงหยังเอาเฮ็ดเลย
กะฮักละเด้ครับของ ผีรามินต้นแก้วนะครับของ
เอา cover ของเพลงไข่จอนนี่มิวสิกเลยเนาะเอาเปิดลำโพงหน่อยแม่นวะ
ครับ <laughs> เอาเล่นมาครับ
อ่าถอดแมสเลยเดี๋ยวตัวถอดมาที่นี่อ่าเดี๋ยวพอตัวถอดได้สีใส่ อ่า
โอเคครับ
อ่ากล้องอ่าเดี๋ยวไอ้จอนนี่ไทยมาที่นี่เดี๋ยวไทยอารมณ์งานอืม นะครับอีกหนึ่ง นักร้องนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับอายุสามสิบห้าปี มีความสามารถเป็นนักร้องไหมเนาะ
ครับ
เป็นนักร้องเนาะอ่า ต่อจากนี้ไปครับก็อยู่ที่ เอฟ ซี ของผมนะฮะทางโซเชียลแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์ม เพจตะลึงกรุงจอห์นนี่มือปราบครับว่าจะให้โอกาสของเขาคนนี้หรือไม่นะฮะ อ่าครับต่อจากนี้ไปถ้าท่านคิดว่าผ่านคอมเมนต์เลขสี่มาไม่ผ่านคอมเมนต์เลขศูนย์ครับเอา ว่าไปเลยอยู่ที่
ฝากได้ได้ครับ
อยู่ที่ความสามารถของโตเลยเด้อ
ครับผม แค่บ่บอกว่ารู้สึกว่าฮักซื่อๆดอกเด้อ แต่เบิดมือก็คิดฮอดแค่เธออีหลีบ่ได้ตัว คนอีหยังมาเป็นตาสังคักแน่คือบ่ฮู้ว่ามีคนแค่อยู่ใกล้ตัวมาตาทั่วบ่สมหน้าตา ผู้เปิ้นเวิน อยากสิบอกอยากเว้าเหลือเกินว่าฮักเจ้า หลาย ย่านแต่เงาคนพ่อสำอายบ่สมแก้มใส ได้แต่กดหัวใจยามเจ้าโพดได้แต่กดความเศร้ายามเจ้าท้อยามตัดพอว่าบ่มีไผฮักเจ้าจากคน กะหักแล้วเด้คนหักอยู่นี่หักเจ้าแล้วเด้ ยังบ่ทันได้เทมีแต่อยากได้เธอสิว่าจังใด จากใจแฟนคลับที่อยากเป็นแฟนคลับ ถ้าขาดคนหักเฮาเป็นไห้ก็ได้เด้อแต่ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับเธอสิหักกันบ่นอ
อ่าอยู่ที่พี่น้องนะครับเด้อ อ่า
ฝากกันได้ครับพี่น้องได้ครับ
มีหยังอยากฝากอยากบอกก็บอกเลย
อย่าไปท้อถ้าขาดกำลังใจทางนี้ส่งไปหลายอยู่ แค่บ่อยากเห็นโพดเศร้าดูดูคนกดไลค์มันเจ็บแทน ถ้าอ้อมแขนเฮาตอนนี้พอสิมีประโยชน์อยากสิให้คนโปรดมาซบไว้ หักอยู่เด้หักจนเบิดใจแนมบ่พออีหลีบ่ โอ้ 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 ก็หักแล้วเดคนหักอยู่นี่หักเจ้าแล้วเด ยังบ่ทันได้เทมีแต่อยากได้เธอสิว่าจังใด จากใจแฟนคลับที่อยากเป็นแฟนคลับ ถ้าขาดคนหักเขาเป็นให้ก็ได้เด้อแต่ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับเธอสิหักกันบ่นอ ก็หักแล้วเด้คนหักอยู่นี่หักเจ้าแล้วเด้ ยังบ่ทันได้เทมีแต่อยากได้เธอสิว่าจังใด จากใจแฟนคลับที่อยากเป็นแฟนคลับ ถ้าขาดคนหักเขาเป็นให้ก็ได้เด้อแต่ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับเธอสิหักกันบ่นอ หักกันได้บ่นอ ถ้าบอกว่าหัก อีหลี
นะครับ ต่อจากนี้ไปก็อยู่ที่ เอฟ ซี ของพี่จอนนี่นะที่จะช่วยตัดสินใจ นะครับถ้าสำหรับคิดท่านใดคิดว่าน้องคนนี้ผ่านคอมเมนต์เลขสี่มา หากไม่ผ่านเข้ารอบก็คอมเมนต์เลขศูนย์มานะครับ JN สอง อ๋อย
อ๋อยธวัชชัยครับ
อ๋อยธวัชชัยจากจังหวัด
มุกดาหารครับ
มุกดาหารนะครับ JN สอง อ๋อยธวัชชัยจากจังหวัดมุกดาหารครับหากท่านคิดว่าผ่านเข้ารอบสุดท้ายคอมเมนต์เลข สี่มาครับหากคุณคิดว่าไม่ให้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายคอมเมนต์เลขศูนย์มาครับกับเส้นทางของเรื่องราวของช้างเผือกภูธรอีสานท้องทุ่งเข้าสู่กับการทำงานเพลงที่จอห์นนี่มือปราบจะลงทุนให้ พร้อมปล่อยในค่ายช่องจอห์นนี่มิวสิกหนึ่งล้านหกแสน subscribe พร้อมกับการลงทุนด้วยงานคุณภาพเขาจะได้รับโอกาสจากพวกท่านหรือไม่นะครับผมไม่สามารถตัดสินใจได้ผมให้เกียรติทุกๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ผมติดตามผมมา กับเวทีพื้นบ้านที่ผู้ชายคนนี้พร้อมที่จะให้โอกาสน้องๆทุกคนนะครับอ้ายเป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลาเด้ออ้ายบ่สามารถสิตัดสินได้อ้ายสิร่วมตัดสินกับพี่น้องอ้ายพี่น้องอ้ายวางไดอ้ายก็สิว่าจังซั่นเอาตามนั้นเด้อล่อไปแช่ล่อไปเชียร์ล่อไปชมไล่เบิ่งคอมเมนต์ไล่เบิ่งกระแสของเจ้าของต่อไปนะอ่าสุดท้ายนี้ครับขอบคุณ ทุกๆท่านครับสำหรับท่านใดจะเข้ามา audition ครับขอ คะแนนความพร้อมผมจะให้ก่อนก็ต่อเมื่อแต่งเพลงเองกีตาร์เอง คะแนนความพร้อมที่สองอาจจะ เล่นกีตาร์เอง อาจจะเป็นเพลงคนอื่นนะครับส่วนนี้ก็มีความพร้อมนิดหน่อยมาใน backing track ของตนเองถืออุปกรณ์มานะครับ หมดเขต Audition สิบห้ามิถุนายนนี้นะฮะ สิบห้ามิถุนายนนี้นะฮะผมหมดเขต Audition นะครับท่านใดมาเดินทางมาเลยหาทางติดต่อผมไม่ได้ มานอนมาเสาโรงแรมนอนถ่ายอยู่แถวนี้ ติดต่อจนกว่าจะได้เจอตัวพี่จอนนี่มือปราบนั่นแหละคือโอกาสของท่านผมพร้อมที่จะให้ทุกคนนะครับผมก็จะลองบ่มวนหน้าตาไม่ได้เรื่องหรือจังไดผมก็ทายพี่น้องเบิ้งนี่แหละอ่าไม่ผ่านก็ให้พี่น้องตัดสินนะอ่าสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากก็ไอ้ขอเป็นกำลังใจละกันขอได้ผ่านเข้ารอบเด้อขอมีขอให้ผ่านเข้ารอบบนเวที เจ เอ็น The Star เด้ออ่าโอเคคนคว้าหาอ่าบอกเงี้ยว <laughs> โอเคเป็นกำลังใจน้องละขอบคุณหลายนะครับ
ขอบคุณครับฝากได้ด้วยครับพี่น้องครับ
ฝากตัดสินด้วยนะครับ อ่ามีหยังอยากบอกแน่น้องเอาบอกสุดบอกฝากที่ละครับเถื่อ
ครับพี่น้องครับก็ มาด้วยใจครับพี่น้องครับก็แต่งเพลงบ่เป็นเนาะครับเนาะ <laughs> แต่งเพลงบ่เป็นแล้วก็ดีกีตาร์ก็เป็นนิดหน่อยก็เลยว่า เอ่อเอา backing track มาครับก็เห็นข่าวเมื่อคืนนี้ก็เลย เอ่อ บ่ถาพร้อมๆครับผมก็เลยว่ามาเลยนะครับผมโชคดีที่ว่าในนัดไปก่อนเนาะครับเนาะก็เลยได้เจอพี่จอนนี่พอดีนะครับถือว่าเป็นดวงถือว่าโชคดีครับผมฝากกันนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องครับ
JN สอง บอกกันนี้ด้วย
JN สอง อ๋อยธวัชชัยเนาสุขครับผม
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ